จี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 
อ่า
น่ารักไหม สุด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 ๆเราคิดถึงมากเจมีไนน์บาดเจ็บด้วย
อ๋อ
บาดเจ็บเหรอ
เป็นอะไรจ้าเล่า
อ่า
เป็นไร
สิ
นั่งผิดท่านิดหนึ่งครับเต้นผิดท่าเจ็บขาใช่ใช่เส้นเอ็นฉีกนิดนึง
เจ็บขาเนาะตอนนี้เนาะ โอเคแต่ตอนนี้โอเคเนาะ
โอเคครับได้อยู่ครับ
ไหวอยู่เนาะ โอเคพี่จะไม่ให้เจมีไนน์ทำอะไรเยอะวันนี้
เดี๋ยวผมจะวิ่งรอบสยามเลย
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวมันก็เป็นหนักไปอีกอะเนาะเราน่ะนะครับคอนเสิร์ตผ่านมา2 รอบเป็นยังไงบ้างครับโฟร์ทครับ
ใช่ครับ โอ้สนุกมากครับแล้วคนไปเยอะมากดีใจมากๆที่แบบว่า Impact มันเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆครับ
ครับ ภูมิใจนะเนาะ
ใช่ภูมิใจมากครับ
สุดๆนะครับ
แต่ว่าเหนื่อยมาก
มันก็ต้องแลกมาด้วยกับความเหนื่อย
ประมาณ กลับบ้านมาแบบว่าวันต่อมาก็คือแบบว่านอนทั้งวันเลยอะไรเงี้ย
ไม่ตื่นเลย
ใช่
2 วันเต็มจนถึงวันนี้
ตื่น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 
<laughs> ตื่นนะครับเจมีไนน์แล้วครับเป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตครับ
ครับ โอ้ยดีใจครับงดงามมากเลยครับ มันเป็นภาพที่สวยงามมากอยากเจอมานานแล้วก็ได้เจอไปแล้วครับก็ดีใจครับที่ได้เห็นทุกคนไป
ครับ ครับผมทั้งคู่นะห้ามลิปมันโฟร์ทห้ามตอบว่าลิปมันเพราะเมื่อกี้ตอบไปแล้ว
เริ่ม โอเค
อ่า
โฟ นเริ่มก่อนเลย
ใครตอบก่อนดีเจมีไนน์ตอบก่อนแล้วกันเจมีไนน์อยากเลือก product อะไรให้กับน้องโฟร์ทดีครับ เป็นประเภทไหนก็ได้นะ
โห น้ำหอมแล้วกันครับ
เพราะอะไรครับ
อ๋อ
เพราะอยากให้โฟร์ทหอมๆครับ
อ๋อ ตายแล้ว
ลายละ
ก็ดีนะ
หน้าหอมเป็นไร
นี่ มันจะได้หอมหอมมันจะได้หน้าหอมจะได้หน้าไปอยู่ใกล้
อ่า อ่า
ใช่แล้ว
จะได้เข้าไปแล้วก็ ดมหน่อยนิดนึง
โอเค
แบบนี้นะครับโฟร์ทล่ะคะโฟร์ทจะเลือกอะไรให้เจมีไนน์ดี
เป็นมาร์คกันครับ
ทำไมครับ
เจมีไนน์จะได้แก้มนิ่ม
อ๋อ
เอาละ
ไม่ใช
ๆเอาละ
แล้วอย่า
่
จิ้ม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 โอ้โห
เออเป็นไง
แล้วเขาหน้านิ่มๆแล้วเราไปจิ้มเขาหรือเปล่า
ครับอะไรนะจิ้ม
หมายถึงหน้าสิ
อ๋อไม่จิ้มครับไม่จิ้มก็ดูเลยว่านิ่มๆก็ดีแล้วนะ
ก็จะได้ดูหน้าเขาจะได้นุ่มๆนิ่มๆ
ใช่ จะได้นิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆนิ่ม
อะไรอ่ะ <laughs> นี่โปรโมทเพลงไปด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> นะครับโปรโมทเพลงเจมีไนน์เขาชอบกลิ่นแนวไหนครับ
เจมีไนน์เหรอ ก็จะแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อย
ลองทาย
สปอร์ตสปอร์ต
ใช่
เราเคยได้กลิ่นเขาไหม
เคยเคย
บ่อยไหมเคยได้กลิ่นเขาบ่อยไหม
ก็เวลาแบบว่าคอนเสิร์ตเสร็จแบบว่าไม่อาบน้ำอะไร เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็คือไม่อาบน้ำก็คือต้องฉีดหน่อยนึง
เราเล่นเราเล่นก็แบบว่าเขาจะแบบว่ามีกลิ่นที่แบบว่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอะไรเงี้ยแบบว่าแนว
แบบนี้
extreme หน่อยเพราะว่าเขาก็จะเล่นกีฬาเยอะอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ หอมไหม
ผิดคนก็เพื่อน
เอาเหรอ
ไม่เคย
จริงเหรอ อ๋อสงสัยดมคนอื่นมั้ง
เออ
ไปดมใครมา
อะไร
พี่ขออนุญาตทักท้วง
วีนเหรอ
ไปดมใครมาคะ
ดมคนที่เดินผ่านมาแล้ว
แสดงว่ากลิ่นเขาสปอร์ตหรือเปล่าสรุป
อ่ากลิ่นเขาก็สปอร์ตเลยนะผมก็หรือว่ามันเป็นกลิ่นเหงื่อคุณ
เออ
ไม่ก็บางทีน้ำหอมพออยู่กับตัวเรามันก็จะเปลี่ยนเป็นกลิ่นแบบอาจจะสปอร์ตตามไลฟ์สไตล์ได
อ่า อ่า
อ่
้
อ่
า
คุณเล่าสิ
า อ่ากลิ่นแนวไหน
ผมรู้
คุณทำอะไรคุณดมอยู่เหรอ
ว่า ไม่ ผมรู้ว่าเขาใช้น้ำหอมกลิ่นไหน
กลิ่นไหน
อ่า
เขา ผมพูดไม่ได้เพราะมันเป็นแบรนด์
กลิ่นประมาณไหนกลิ่นประมาณไหน
แต่ว่ากลิ่นมันจะเป็นประมาณ
fruity ไหมหรือว่าดูเป็นแบบ
fruity นิดหนึ่ง fruity
หรือกลิ่นไม้หรือกลิ่นยังไง
ไม่ไม้ผมไม่ไม้แต่โฟร์จะ fruity นิดหนึ่งก็จะมีออกหวานนิดนึงครับ
อ่า
หวานหวาน
ใช่แต่จะแบบออกหนาวไม่ใช่หนาวสิออกหวานแนวแมนแมนแบบหวานแบบแมนแมน
เย็นเย็น
โอ้โห
หวานแบบแมนแมน
ยากแล้ว
โทคนผลิตน้ำหอมก็เก่งเนาะ
แต่ว่าตรงคออะไรเงี้ยใช
ข้อมือเนาะตรง่ข้อพับฉีดไหมครับ
เอาตรงนี้ใช่ไหมครับก็ฉีดด้วย
ใช่ ฉีดบ้างแต่ว่าคอก็จะฉีดเยอะหน่อย
ใช่ ใช่
นะครับ
เผื่อมีคนมาใกล้ๆอะไรเงี้ย
แล้วมีไหมเคยมีคนมาใกล้ๆคอไหม
ฮะ มีบ้างครับ
เฮ้ย
อ้าว
เจมีไนน์เคยไปใกล้คอเขาหรือเปล่า
ไม่เคย
อ่า อ่า
เคยหรือเปล่า
ไม่เคยจ้า
อ่า
เคยเปล่าเห็นได้กลิ่นน้ำหอมเขาบ่อยๆนะคุณไปใกล้คอเขาหรือเปล่าจ๊ะ
เห็นว่าฉีดน้ำหอมทุกวันไง
อ๋อนะครับแล้วเจมีไนน์มีไหมเทคนิคการฉีดน้ำหอมของตัวเอง
เนี่ย เทคนิคการฉีดน้ำหอมเหรอ
จ้ะ
ผมจะฉีดหลังผมอาบน้ำ ต้องหลังอาบน้ำเท่านั้นมันจะแบบติดทนกว่าแล้วก็ ฉีดตรงนี้
ก็คืออาบน้ำเสร็จปุ๊บฉีดเลยจ้ะแล้วไงต่อจ๊ะ
yes แล้วฉีดตรงนี้ฉีดตรงนี้
ฉีดข้อมือฉีดข้อพับ
นี่ ฉีดนี่
แผงอกฉีดด้วยเหรอ
yes
ฉีดแผงอกด้วยเหรอ
yes
ก่อนแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอเออเลิศเนาะ
yes yeah
แล้วมันหอมไหม
มันหอม
เราได้กลิ่นเขาบ้างไหมโฟร์ทเคยได้กลิ่นเขาไหม
ครับเคยได้กิน
ส่วนใหญ่ได้กลิ่นจากตรงไหน
ได้กินแบบ
แผงอกหรือว่าคอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อได้กินแบบเสื้อ
ได้กลิ่นจากเสื้อแบบนี้นะครับ
อ่า
ผมจะฉีดเป็นแบบพวก
โอเค
woody นิดหนึ่ง woody
ไม้ไม้
citrus นิดหน่อยใช่ก็จะ
ครับ
มีความแบบออกแนว
อบอุ่นอบอุ่นเนาะ
ใช่แนวแมนแมนแบบ ไปเลย
แมนแมนสวัสดีครับ
ใช่ ยาววาวยาว
ฉีดก็จะเป็นแบบแมนแมนอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้อบอุ่นไหม
yes ใช่
อบอุ่นนะเคยได้กลิ่นน้ำหอมเขาบ้างไหมครับ
แล้วแต่วันดีกว่าแบบว่าไม่แนะนำว่าให้แบบว่าเหมือนกันทุกวัน
อ่า
มันจะแบบว่าเจเจซ้ำๆซ้ำๆเจเจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เจเจ
ก็ บางวันก็อยากแบบว่าซีเซาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ซีซอ
ใช่บางวัน
อุ้ยอยากเค็มเหรอ
เธอทำไมเธอได้
บอกว่าซีเซา
เธอได้กลิ่นเค็มๆไหม เธอฉีดอะไรมาเธอ
อ๋อซีเซาครับ
เอา
ซีซอ
อ่า แต่บางวันแบบว่าเดินไปแล้วอยากให้แบบว่า คนแบบว่าเวลาเดินผ่านคนอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมหอมจังเลยคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ฉีดแบบว่า fruity fruity หน่อย
fruity fruity หน่อย
ให้แบบว่าคนแบบว่าใครว่าอะไรเงี้ย
มันก็จะได้มีความแบบหอมน่ากินอะไรอย่างงี้นิดนึงอะเนาะ
ใช่ น่ากินเลยอ่ะ
น่ากิน
โอเค
นะครับไปดูคอนเสิร์ตมา
ก็จะมีคล้ายๆกันครับก็จะเป็นนี่แหละครับซิงเกิลใหม่ของเราสองคนก็มีอยู่เฉยๆก็น่ารักครับก็
จ้ะ ครับ
เอาอะไรว่ามา
Yeah.
Anything you want
Yes.
นี่ ชื่อเพลงอะไรนะ
Anything you want.
ชื่อเพลงอะไรนะ
เอาอะไรว่า
เอาเลยว่ามา เอาเลยว่ามา
ใช่แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์ครับซีรีส์เรื่องใหม่ของเราสองคนในปีหน้าครับ
ครับ
เนาะ ก็ฝากด้วยนะครับก็รับรองว่าจะตั้งใจทำเต็มที่ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคเจมีไนน์แล้วครับมีอะไรฝากไหมจ๊ะ
ครับเช่นเดียวกันเลยครับเหมือนกันเลยแล้วก็ จะมีพวกแฟนมีตที่ไปต่างประเทศกันครับมีทั้งเป็นคู่แล้วก็มีทั้งไปแบบหลายๆคนด้วยครับ
จ้ะ ครับ
แล้วก็ อะไรอีกนะ มีไหมรู้ไหม ไม่รู้โอเค
รู้ไหมจ๊ะรู้ไหมจ๊ะ
รอติดตามได้ที่ GMMTV ครับ
ครับผม
โอเคนะครับฝากติดตามผลงานทั้งสองคนด้วยนะครับเจมีไนน์โฟร์ท ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่าย